ไปใส่ เอา โอ้ยเดี๋ยวเนาะ ได้อยู่แน่ มึงไงก็ลงอยู่ แทนบอกเต็มเลย อ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนอารมณ์คือจะ มึงมาอ่ามึงขอบมา
อร่อย
แทนแทนบอกเต็มเลย อ่าเอาออกไปทำฮะ อ่าลูก เออ เอาเอาซ้อมซ้อมจริง มึงเหมือนมึงขี่มอเตอร์ไซค์มาหาผู้สาวนะมาบอกเรื่องเขาเออเอาเริ่มเอา เอาแท่นเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอาเอาลงมาเลยลงมาจริงจังปุ๊บ ไม่ตาย นะ โอ้ย เอาสิขี่มอเตอร์ไซค์เองมาเลยเดี๋ยววะมาเลยเนาะ มันเลยสมจริงเอาเอาขึ้นมาขึ้นคล่อมคล่อมละลูกลูกคนอ่าอ่าไอ้หมวยมาหมวยแล้วบ่ อ่า อ่าลงรถมา เพื่อปฏิเสธมาปฏิเสธความรักมาปุ๊บ
โอ้ยสัตว์
ได้ว่าเรียกมาว่าเรียกอะไรเนี่ยไว้เอาห้องกัน ได้ว่าได้ว่า ได้ว่าเบิ่งเบิ่งนี่เดี๋ยวเอาเบิ่งเลย แหม เป็นแล้ว เอาเอาไปเอาไปดูเทปครับดีหวยมาเหมือนเดิมได้เล่นตามยายบอกเลยเดี๋ยวเสียงให้เขาเลย เดี๋ยว อ่ะตอนนี้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อ อ๋อเหลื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 อรับรับหนา อ๋อรับหนาเนาะอ่ะอีกรอบสาธิต อ่าต้องพร้อม อ่าสามสองหนึ่ง action สาธิตที่เป็น ที่ทางการมาดิเดี๋ยวสอดมอไซค์ อาฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องอ่า อ่าปูแดงสูครับปูแดงจอห์นนี่มิวสิกครับเร็วๆนี้ทางค่ายจอห์นนี่มิวสิกครับรับฟังพร้อมกันทั่วโลก กับ เอ็ม วี สุดคุณภาพนะครับขอบคุณ เอ็ม วี สุดยอดนะครับ เฮ้ยเปลี่ยน costume เปลี่ยนเสื้ออ่า อ่าเดี๋ยววันนี้
อร่อย
ไอ้หมวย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 เสือตัวเก่าบ้านนี่นะยังมาพอผู้บ่าวไหม วุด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 ลุกเนี่ยมาหน่อยนิดนึงอ่าแดงกู วุดเออเดี๋ยวมึงเป็นผู้บ่าว อ่าเดี๋ยวมึงสิเป็นผู้บ่าวมามาไอ้หมวยเด้อแต่หมวยมาเดี๋ยวนะมึง โอเคไหม โอเคเนาะ เออ เราเป็นกำลังใจทีมงานผมด้วยนะครับพี่น้องนะทีมงานมือนี้มูลคุยนี่ รอติดตามนะครับ เอ็ม วี เพลงใหม่นะครับอ่านะฮะ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับฝากติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับบทเพลงชื่อนี้เลยนะครับฝากเลยนะครับเร็วๆนี้ปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศนะครับกับซิงเกิลใหม่จากค่ายจอห์นนี่มิวสิกขับร้องโดยน้องปูแดงครับวันนี้ทีมงาน กองถ่ายเราพร้อมแล้วนะครับมาทักทายกับพระเอกนะครับ ส่วนนางเอกแต่งตัวอยู่นะครับน้องหมวยนะฮะน้องหมวยอุดรธานีวันนี้เธอได้รับบทเป็น นางเอกของเพลงเพลงนี้ฮามปูแดสู นะครับเพลงมวล นะครับของน้องปูแดงจอห์นนี่มิวสิกครับต้องขอบคุณน้องออยแสงสิงห์ครับที่มาร่วมและน้องๆอยู่หลายท่านนะครับที่มาร่วมงานนะครับวันนี้เรากำลังเตรียมเตรียมตัวนะครับเฮ้ยเอาเจลใส่ เอาเจลใส่หัว เดี๋ยวเดี๋ยวเอ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนต้องผมเปลี่ยนต้องผม เปลี่ยนต้องผมพระเอกหน่อยเปลี่ยนต้องผมพระเอก พระเอกต้องผมต้องหล่อเออ นะเออ เอาเจียวเจียวเอาเจียวใส่
ไอ้เอาไก่
ต้องรอหน่อย เอาเอาเอาเจียวแล้วที่เอาเจียวเออเยอะมาก เปลี่ยนมาเลย นะครับ เอาใส่หัวใส่ข้างหน้าใส่ขึ้นไปใส่ขึ้นไปเลยใส่ขึ้นไปใส่ขึ้นไป สางสางสางโยโย่
เอาอะไร
เออเออ
ไม่งอนใจเลย
เออ เออ ทีมพร้อมเรามาเยอะนะครับ เอาใส่อีก รอเลยตัวเนาะเออประสันที่ว่า ควรกับนั่งเอกได้เลยเว้ย นะครับ ต้องรอดิ เราต้องรอ เออ